ทุกคนคิดว่าที่เล็กๆแคบๆจะสามารถสร้างบ้านสวยๆสักหลังได้ไหมครับ ถ้าทุกคนคิดว่าไม่ได้แล้วก็ บ้านสไตล์ลอฟท์หลังนี้จะสวยพอที่ทำให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดไปเลยหรือเปล่า ถ้าบ้านหลังนี้สวยพอและน่าอยู่เพียงพอแล้ว HausIdea ก็อยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับบ้านหลังนี้ให้มากขึ้นไปอีก ตามมาเลยครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า Light Corridor House ครับ บ้านตั้งอยู่ที่ออสเตรเลีย ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีจาก เอฟ ไอ จี อาร์ Architecture and Design มีพื้นที่ใช้สอยเพียง หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรเพียงเท่านั้นครับ บ้านเป็นบ้านหนึ่งชั้นที่ใช้ทุกพื้นที่อย่างคุ้มค่า บ้านถูกออกแบบและสร้างในสไตล์ลอฟท์ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักบ้านหลังนี้เอาง่ายๆได้เลย ตัวบ้านนั้นถูกรีโนเวทจากบ้านสไตล์วิคตอเรียครับ ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนผ่านนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจน หน้าบ้านคือส่วนที่ยังหลงเหลือความเป็นวิคตอเรียไว้มากที่สุดครับ แสดงออกผ่านทางโครงสร้างของหลังคา ซึ่งเข้ากันดีกับสวนลานหน้าบ้านเลย เมื่อเดินเข้ามาเราจะพบกับทางเดินยาวไปจนถึงห้องนั่งเล่นครับ ทางเดินนี้จะเดินผ่านห้องนอนทั้งสามห้องของบ้านหลังนี้ ทั้งสามห้องจะเรียงติดกันตั้งแต่หน้าบ้านเป็นต้นมา ซึ่งทำให้เวลาพาแขกมาที่บ้านนั้น แขกก็อาจจะเดินผ่านหน้าห้องไปด้วย และอาจเป็นการรบกวนความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัย แต่สถาปนิกได้ทำการออกแบบให้ประตูและกำแพงนั้นดูเรียบเหมือนเป็นชิ้นเดียวกัน หลักๆก็เพื่อความเป็นส่วนตัวของเจ้าบ้าน และอีกเรื่องคือการทำให้แขกที่มาบ้านนั้น เหมือนกับเดินผ่านทางเดินอุโมงค์ไปยังไงอย่างนั้น เพราะทั้งพื้นและกำแพงนั้นจะมีพื้นผิวที่เป็นไม้ทั้งหมด เมื่อเดินผ่านห้องนอนมาแล้วครับ จะเป็นโซนของโซนซักล้างและห้องน้ำ บริเวณนี้จะมีการออกแบบที่มีความโมเดิร์นลอฟท์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือวัสดุ ห้องน้ำก็จะเน้นที่สีขาวและสีดำ พื้นและผนังจะปูด้วยกระเบื้องสีขาว ตัดกับเฟอร์นิเจอร์ที่มีสีดำได้อย่างลงตัว ภายในห้องน้ำจะแยกโซนแห้งและโซนเปียกอย่างชัดเจน และในโซนเปียกนั้นนอกจากจะมี shower แล้ว ก็ยังมี bathtub อีกด้วยครับ เมื่อเดินผ่านห้องน้ำไปครับจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น บริเวณนี้เป็นต้นไปจะมีความลอฟท์แบบเต็มตัว ทั้งพื้นและผนังที่เลือกใช้เป็นไม้ครับ และมีการโชว์ให้เห็นถึงโครงสร้างเหล็กบางส่วน ซึ่งเข้ากันได้ดีกับโซฟาหนังสีน้ำตาล และเมื่อถัดลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นส่วนของห้องครัว ห้องครัวของบ้านหลังนี้จะรวมเอาห้องรับประทานอาหารและห้องครัวเอาไว้ด้วยกันเลยครับ และถือเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้ ห้องครัวมีพื้นที่การใช้งานที่เยอะมากๆครับ และกว้างขวางเอามากๆเลย มีการใส่ตู้ built-in เข้ามาครับ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่ support คนรักการทำครัวเลยก็ว่าได้ ทั้งตู้เก็บของและชั้นวางของต่างๆ แต่ว่าก็จะไม่มี island สำหรับการเตรียมอาหาร แต่จากขนาดที่กว้างของครัว ก็ถือว่ามีพื้นที่สำหรับการเตรียมอาหารมากพอแล้วครับ และในส่วนนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะรับประทานอาหารนี้รองรับได้มากกว่า แปด คนเลยทีเดียว ตั้งอยู่ติดกับหน้าต่างบานใหญ่ที่มองไปยังสวนหลังบ้านได้ทันที และฝั่งนี้เองครับก็จะมีเก้าอี้ built-in ที่หันหลังให้กับสวนหลังบ้าน โซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่อเนกประสงค์มากๆเลยครับ พอด้วยหน้าต่างที่สามารถรับแสงได้มาก ทำให้บริเวณนี้สว่างกว่าบริเวณอื่นๆครับ และเราก็สามารถจะมานั่งทำงาน มานั่งอ่านหนังสือ หรือจะนั่งกินข้าวรับประทานอาหาร ก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากห้องนี้อย่างแน่นอน และถ้าวันไหนครับอากาศร้อนจนเกินไปหรือแดดจ้าเกินไป ก็สามารถเลื่อนปิดระแนงด้านนอกได้ ระแนงบานเลื่อนนี้มีการใช้งานที่เรียบง่ายมากๆเลยครับ และใช้งานได้ดีอีกด้วย เพราะการเลือกใช้ไม้ที่เป็นซี่ๆแบบนี้ นอกจากจะทำให้เมื่อเราเลื่อนปิด จะช่วยกรองแสงในระดับหนึ่งแล้ว ยังคงทำให้เรามองออกไปยังวิวด้านนอก ที่เป็นวิวของสวนหลังบ้านได้อยู่ ซึ่งสวนหลังบ้านนี้เป็นสวนที่เอาไว้สำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริงเลยครับ สวนหลังบ้านนี้เป็นลานที่ปูด้วยแผ่นไม้ครับ ล้อมรอบด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถสร้างร่มเงาให้กับเราตลอดทั้งวันได้เลย และภายในบ้านหลังนี้ก็มีการเอาต้นไม้ไปแทรกไว้ตามจุดต่างๆอีกด้วย นอกจากจะช่วยให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ยังช่วยให้บ้านหลังนี้นั้นสวยมากขึ้น และเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านหลังนี้อีกด้วย แต่พื้นที่สีเขียวก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ พอด้านข้างตัวบ้านนั้นจะมีลานและทางเดิน ที่นำต้นไม้มาใส่ไว้อีกเพียบเลย นอกจากเรื่องความสวยของบ้านและความร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาตินั้น บ้านหลังนี้ก็มีเรื่องราวอีกด้วย อย่างที่เราได้อธิบายไปแล้วครับ จะเห็นได้ว่าโซนหน้าบ้านนั้นมีความเก่าและดั้งเดิม แต่ส่วนหลังบ้านนั้นจะมีความร่วมสมัยมากกว่า ซึ่งทั้งสองส่วนนี้นะครับ จะถูกเชื่อมผ่านอุโมงค์กาลเวลา ซึ่งอุโมงค์ที่ว่านี้ก็คือส่วนของพื้นที่ซักล้างและห้องน้ำ จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้มีการจัดไฟที่แตกต่างจากส่วนอื่นๆอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้คนที่เดินจากหน้าบ้านไปยังหลังบ้านนั้น รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนได้ทันทีนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเติมเต็มที่ดินเล็กๆ ให้น่าอยู่มากๆเลย คิดเหมือนกันไหมครับ ทั้งความใกล้ชิดธรรมชาติ และความสบายตาเรียบง่ายแบบวิกตอเรียผสมกับลอฟท์กลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ และผมมั่นใจเลยว่าที่เล็กๆของทุกคนก็สามารถถูกเติมเต็มได้ และสามารถทำให้น่าอยู่แบบนี้ได้เหมือนกันแน่นอนเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหน ในประเทศอะไร รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไป สวัสดีครับ